สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับพระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในวันนี้ในพระคัมภีร์สุภาษิตบท27 ข้อ 17 นะครับผมให้หัวข้อว่าเหล็กลับเหล็กนะครับพระคัมภีร์ในฉบับ 2011 ได้กล่าวว่าเหล็กลับเหล็กให้คมได้ฉันใดเพื่อนก็ลับเพื่อนของตนให้เฉียบแหลมได้ฉันนั้น เหล็กลับเหล็กในฉบับคาทอลิกบอกว่าเหล็กลับเหล็กให้คมขึ้นได้ เพื่อนคนหนึ่งก็ช่วยเพื่อนให้ฉลาดขึ้นได้ด้วย ในพระคัมภีร์ตอนนี้จะเน้นถึงเรื่องของความฉลาดนะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับคำว่าเหล็กลับเหล็กให้เฉียบแหลมได้นั้นไม่ใช่หมายถึงการฉลาดด้านเดียวคือด้านสติปัญญาภายนอกแต่หมายถึงการดำเนินชีวิตด้วยนะครับทหารในสมัยก่อนเนี่ยนะครับเขาจะมีคนที่เวลากำลังลบอยู่เนี่ยนะครับถ้า ดาบของเขาไม่คมเนี่ยนะครับเขาก็จะเอาดาบเนี่ยนะครับมาถูกับดาบนะครับหรือไม่ก็เอาดาบถูกับโล่นะครับเพื่อจะให้มันคมยิ่งขึ้นนะครับนะและ โดยเฉพาะบางคนเนี่ยนะครับเวลาว่างปั๊บจะเอาตะไบออกมาครับตะไบออกมาลับดาบคลืดคลืดคลืดนะครับนะฮะ นั่นเป็นภาพของเพื่อนที่คอยหนุนใจตักเตือนเสริมสร้างกัน ในพระคัมภีร์ตอนนี้เมื่อเราต้องการเป็นเหล็กลับเหล็กเนี่ยนะครับประการแรกเลย เหล็กลับเหล็กหมายความว่าทั้งคู่ต้องแกร่งเพียงพอหมายความว่าทั้งคู่รับกันได้ นะครับไม้รับไม้ไม่ได้เหล็กรับไม้หรือรับยางไม่ได้รับหนังก็ไม่ได้ถึงแม้ว่า จะ ราคาอาจจะแพงกว่าหรือยังไงก็ตามนะครับมันไม่สำคัญมันสำคัญที่เหล็กต้องแข็งเพียงพอนะครับหรือวัสดุที่แข็งเพียงพอนะครับมันก็สามารถจะรับได้ <coughs> เรา ปรารถนาอยากจะให้คนอื่นรับเราแล้วก็เราก็ต้องยอมครับที่จะเตรียมตัวไว้ให้คนอื่นรับนะครับเราต้องแกร่งเพียงพอด้วยหมายถึงเขาเตือนเราได้และเราแกร่งเพียงพอจะรับคำเตือนนั้นส่วนคนที่เตือนเขาต้องดีเพียงพอที่จะเตือนเราทั้งคู่ต้องแกร่งครับแกร่งคนละส่วนกันแน่นอนเราไม่สมบูรณ์ครับแต่เราสามารถจะรับกันและกันได้แต่ว่าบางคนรับไม่เป็นเนี่ยนะครับยิ่งรับยิ่งทื่อนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่การรับแล้วนะครับใน อันประการที่2คือนอกจากทั้งคู่ต้องแกร่งเพียงพอประการที่2ก็คือทั้งคู่นั้นต้องรู้จักวิธีที่ถูกต้องครับต้องรู้จักวิธีที่ถูกต้อง รับเนี่ยไม่ใช่ฟัน รับเนี่ยก็คือปื๊ดปื๊ดปื๊ดอย่างเงี้ยใช่ไหมครับนั่นคือรับแต่ฟันก็คือโครมลงไปนะครับนั่นคือเราต้องทำด้วยความเข้าใจ ผมเคยรับมีดนะครับแต่มีดไม่คม นะครับรับไม่เป็น รับมีดก็ต้องรับเป็นด้วยนะครับพระคัมภีร์ถึงบอกว่าน้ำมันและน้ำหอมก็ทำให้ใจยินดีคำเตือนสติอันอ่อนหวานของเพื่อนก็เป็นที่ชื่นใจนะครับเวลารับกันและกันนะครับรับอย่างถูกต้องอย่างเข้าใจ นะครับแต่บางครั้งเวลาลับไปนะครับถ้าแรง ก็มีสะเก็ดไฟออกมาเราก็ต้องยอมรับนะครับว่าบางครั้งมันเกิดประกายไฟเกิดขึ้นการตักเตือนบางครั้งก็เจ็บปวดครับแต่ว่ามันจำเป็น เหล็กลับเหล็กได้ทั้งคู่ต้องรู้จักวิธีอันที่3การลับเนี่ยนะครับไม่ใช่ปืดปืดจบนะครับมันไม่ได้มีความ เร็วขนาดนั้น การลับเหล็กได้นั้นต้องใช้เวลาครับนะยิ่งทื่อมากต้องยิ่งลับกันมากนะครับ วันนี้เหมือนกันครับในการที่เราเองจะต้องลับเพื่อนของเราให้เข้มแข็งขึ้นมาได้บางทีจะต้องใช้เวลา อย่างที่บอกแล้วนะครับทหารในยามว่างก็เอาหินมาลับดาบนะครับหรือเอาเหล็กมาลับดาบของตัวเองนะครับการเสริมสร้างกันต้องยอมใช้เวลายอมรับกันและกันตอนพระเยซูอยู่กับสาวกพระองค์รับสาวกจากคนไม่ได้เอาไหนมาเป็นคนที่ใช้การได้เนี่ยนะครับพระองค์ใช้เวลากับเขาการที่จะสร้างคนก็ต้องใช้เวลากันแต่อย่าบังคับนะครับ พระคัมภีร์ในมัทธิวบท12ข้อ24บอกว่าไงครับผู้ใดใคร่ตามเรามาพระเยซูคริสต์เจ้าบอกพระองค์ยินดีรับพวกเขาได้นะครับแต่ต้องตามพระองค์ไปมีความปรารถนา ใช้เวลาด้วยกันและสิ่งดีๆก็เกิดขึ้นวันนี้เหล็กลับเหล็กนะครับทั้งคู่ต้องแกร่งเพียงพอทั้งคู่ต้องรู้จักวิธีการถูกต้องอันที่3ทั้งคู่ต้องใช้เวลาด้วยกันจึงจะรับกันได้ขอพระเจ้าเมตตาครับ